สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าค่ะ ความยาวยาวแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าป๋อมบ่ทันได้ตัดนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ ติดเบิดแล้วค่ะ เกิดแล้ว นี่จ้า หญ้า 40 กว่ามื้อค่ะ ยาวแฮง แล้วก็ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ล้มเป็นแพเลยนะคะ ด้านล่างก็แฮงงามค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะพุ้นค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ ที่นี่ป๋อมสิพามาเบิ่งว่าความยาวของหญ้า 40 มื้อนะคะ แล้วก็ออกดอกเกือบเมตรแล้วนะคะ เนี่ยออกดอกสนั่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้มระเนระนาด แล้วก็มีหญ้าแซมค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่มีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่บางๆ ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง มาเบิ่งความหนาว่ามันหนาขนาดไหนนะคะ มาเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย ลำต้นเขาก็แก่จัดแล้วนะคะ อันนี้คือ 40 มื้อนะคะ แล้วก็เป็นท่อนพันธุ์ก็ได้ค่ะ ลำต้นเบิ่งติล่ะ อวบๆ อันๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ผมบ่ทันได้เคยตัดเลยนะคะ อันนี้ปลูกให้เบิ่งเลยนะคะ อยู่คูบ่อน้ำนะคะ เห็นบ่คะ แล้วก็มื้อนี้นะคะ สิพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งจนสุดแปลงเลย ของสำหรับไอ้หญ้า 40 มื้อนะคะ เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยมีท่อ PVC ใส่นะคะ แล้วก็เขาจะล้มเป็นลายนะคะ อันนี้คืออายุเขาได้แล้วนะคะ แล้วก็มีหญ้าธรรมชาติเกิดบ้างนะคะ เขาก็ปล่อยนะคะ และที่นี่มาเบิ่งหม่องที่มันเป็นหม่องที่เขามีปุ๋ยเต็มที่นะคะ เขาก็จะล้มระเนระนาด แล้วก็ลำต้นมันจะอวบจะใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ย ถ้าเขามีปุ๋ย แล้วก็ความชื้นเขาได้เนี่ย ลำเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ย ให้เบิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวป๋อมสิพาไปเบิ่ง เนี่ย ฝั่งนี้ก็งาม พาไปมาเบิ่งแล้วได้ค่ะ เนี่ย ออกดอกแก่จัดเนี่ยคือ 40 มื้อค่ะ 45 มื้อออกดอกแก่จัดแฮงหลายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อยู่เทิงคูบ่อที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะ มันจะมีหม่องที่บ่เกิดบ้างก็คือกันนะคะ เพราะว่าแห้งแฮง แห้งจนตายก็มี เนี่ย แห้งแห้งแบบนี้เลยนะคะ บ่ได้ถืกน้ำเลยก็มี นี่เห็นบ่ เนี่ย แห้งแบบนี้ก็มีนี่ อันนี้คือเทิงคูบ่อนี่บ่ได้ตายเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป๋อมเอาน้ำลงมื้อแลงนี่ฟื้นขึ้นมาเบิดเลยค่ะ อย่าย้านมันตาย ขนาดยุบซ้ำแบบนี้เลยนี่ ยุบแบบนี้ก็บ่ตายค่ะ เดี๋ยวเอาจักหน่อยเอาน้ำลงก็ฟื้นมานะคะ นี่หญ้า 40 มื้อละกะ ฝั่งนี้จะสูงหน่อยนึงนะคะ เพิ่นก็จะบ่ปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องต่ำๆ มันนะคะ หม่องต่ำๆ นี่คือเขาก็จะล้ม ลำต้นเขาจะอวบจะยาวนะคะ ป๋อมสิได้เวลามาตัดแล้วล่ะ เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้แล้วงัวมันจะบ่กินนะคะ มันจะแก่จัดนะคะ อันนี้กำลังพอดีตัดค่ะ แต่ว่ารอบสองนี่จะหนากว่านี้ เดี๋ยวป๋อมสิพาเฮ็ดว่าไปเจอหญ้าแบบมันบางๆ เฮ็ดจั่งใดครูนะคะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะคะ สิพาเอาปุ๋ยใส่มื้อนี้นะคะ อันนี้คือหญ้า 40 มื้อนะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะพี่น้องมึง เนี่ย นี่ ออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่ สำหรับผู้มือใหม่บ่ทันได้เคยปลูกเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าการปลูกการเจริญเติบโตของเขานะคะ แล้วก็ตรงที่มันเป็นที่ลุ่มเนี่ย ตรงที่มันมีน้ำเนี่ย ที่ว่ามันเป็นหินดินแตกต่างๆ เนี่ย ฟื้นขึ้นมาเบิดแล้วเด้ค่ะพี่น้อง หนานำพร้อมเด้นะคะ สิพาเบิ่งตั้งแต่ปั่นบ่เคยใส่น้ำเลยนะคะ อันนี้คือฝั่งที่เป็นหญ้า มันก็ขึ้นหญ้าแซมธรรมชาติบ้างนี่ หญ้าธรรมชาติเกิดบ้าง เห็นบ่ อันนี้คือหน้าใต้ที่น้ำขังไว้ มันจะบ่งามปานใดค่ะ มันจะบ่คือฝั่งด้านบนเนาะ ฝั่งด้านบนเนี่ย ฝั่งด้านบนนี่คือปุ๋ย แล้วก็ท่อนพันธุ์มันหนานะคะ แต่ว่าตรงนี้น้ำมันขังมันก็เลยขึ้นช้า แต่เขาก็เริ่มแตกขึ้นนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ก็เริ่มแตกขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เพราะผมบ่ได้ใส่ขี้ไก่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะคะ บ่ได้ใส่หยังเลยนะคะ เทื่อแรกนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเนี่ย เห็นบ่คะ ความหนาของหญ้าเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้นะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ ขึ้นหมดละค่ะ ขึ้นหนาเลยนะคะ เหมาะที่จะตัดให้งัวแล้ว เดี๋ยวผมสิมาตัดมื้ออื่นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นหญ้าที่บ่เคยใส่น้ำเลยตั้งแต่ปลูกค่ะ ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่จักเทื่อค่ะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือป๋อมปั่นแห้งค่ะ เกิดหนาแฮงนะคะ เดี๋ยวป๋อมสิพาใส่ขี้ไก่มื้อนี้ แล้วก็สิอัดน้ำใส่ เพิ่นจะหนานะคะ จะสอนวิธีใส่ปุ๋ยเป็นจั่งใดนะคะ เนี่ยเห็นปะ ตรงนี้แห้งเบิดแล้ว เหี่ยวอีกนะคะ แต่รอดค่ะ รอดแน่นอนเลยนะคะ มาใส่แล้ว เอาน้ำลงค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นชุ่มชื่น เพราะว่าเพิ่นยุบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ อันนี้หลายคนโทรมาหาป๋อมนะ ถามว่าครูคือบ่ได้ใส่หัวสปริงเกอร์ บ่ค่ะ ป๋อมใส่ท่อเอา
บ่ทันได้ใส่
บ่ทันได้ซื้อ ก็เลยใส่เป็นท่อ
ใส่ซื้อมาหมดแล้วล่ะ
หัวสปริงเกอร์ซื้อมาเบิดแล้ว ว่าในต่อค่ะพี่น้อง
บ่ทันได้ติดตั้ง
เอาน้ำลงค่ะ มันแห้งแฮงหลาย อากาศมันร้อนเนาะ ตรงนี้นะคะ พี่น้อง เจอปัญหาบ่ ปลูกแล้วบ่เกิด บางแฮง เฮ็ดจั่งใด เห็นบ่คะ เห็นสภาพของป๋อมบ่ ป๋อมสิพาเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันหนา บ่ยากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิจัดการเอาลงเลย รอบสองนี่หนาตึบเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนี่ย ผู้ใดอยากได้เคล็ดลับครูป๋อม สูตรหญ้าหนางาม สิพาเฮ็ดค่ะ เนี่ย บางๆ แบบนี้นี่ นี่ บางๆ แบบนี้เลยนี่ พาย่างเบิ่งนี่ บางๆ บ่มีหญ้าแบบนี้ละ นี่ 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 แบบนี้เลย นี่ นี่ นะคะ เห็นบ่คะ เนี่ยบางๆ แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาปลูกให้มันหนาค่ะ เพราะว่าหยังสาเหตุที่มันบางนี่ เพราะว่ารอบแรกนั่นป๋อมหว่านท่อนพันธุ์แล้ว เอารถไถนาเดินตามเหยียบ แต่รถแดงอะนะค่ะ เขาเอิ้นรถไถนาแดงคันใหญ่ๆ เพิ่นมาปั่นรอบหนึ่งอีก ทีนี้ผลปรากฏว่าท่อนพันธุ์มันลงลึกหลาย มันบ่เกิดค่ะพี่น้อง อันนี้คือปัญหาอุปสรรคที่ของป๋อมเจอนะ แต่บ่มีปัญหาค่ะ ป๋อมสิเฮ็ดให้มันหนาเบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังสิเกิดขึ้น แล้วก็เขากำลังสิขึ้น ท่อนพันธุ์กำลังจะขึ้นนะคะ ก็บ่หนาแฮง เพราะว่ารอบแรกเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้บางแฮงนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ป๋อมสิเอาปุ๋ยคอกใส่ ป๋อมจะเอาน้ำลงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นหญ้าที่แก่จัด ถ้าเอาพี่น้องเฮาเอาไปเป็นท่อนพันธุ์นะคะ เกือบเมตรกว่าล่ะค่ะ มาเบิ่งติล่ะค่ะ ความงามของท่อนพันธุ์หญ้านะคะ เนี่ย เมตรกว่าๆ แล้วก็ออกดอกเกือบ 40 กว่ามื้อละค่ะ สิเข้าเดือนกว่าแล้ว บ่ทันได้ตัดให้พี่น้อง เพราะว่าเนี่ย เห็นบ่ บ่ทันได้ตัดค่ะ แล้วก็ยาวแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็ออกฮากในแปลงเลยนี่ เบิ่งติ ท่อนพันธุ์นะคะ แล้วก็ลำต้นงามแฮงนะคะ แก่จัดนะคะ พร้อมจะเป็นท่อนพันธุ์พี่น้องนะ แก่จัดแฮงนะคะ นี่เบิ่ง ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วเบิดเลยนะคะ เนี่ย แบบหลายค่ะ ไร่กว่าๆ ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณ 2 ตันกว่าค่ะพี่น้องเนี่ย ไร่กว่าๆ เนี่ย พร้อมที่จะเป็นท่อนพันธุ์พี่น้องนะ สิพามาเบิ่งหญ้า 15 มื้อ แล้วก็สิใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ เพราะว่าหญ้าได้ครบ 15 มื้อแล้ว เฮาต้องใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีไปตามนำ แล้วก็ใส่น้ำให้เขา เดี๋ยวมื้อนี้สิมาใส่ขี้ไก่ค่ะ ใส่ขี้ไก่ขี้แกบ แล้วก็เอาลงโรยเลย นี่ความหนาของหญ้าก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่แล้วได้ค่ะบัดนี้ แนวนี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าคันบ่เฮาบ่ใส่กะสิ มันสิขึ้นช้านะคะ อยากให้พี่น้องเฮาใส่ปุ๋ยคอกไปนำแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ขังน้ำใส่นะคะ เอาน้ำมาใส่มันนำ หลายว่างานหนึ่งใส่ขี้ปุ๋ยข้อใด ผมใส่สอบจ้ะ ใส่ 10 สอบพอดีเลยนะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ขังน้ำไว้ 3 ถึง 5 มื้อค่ะ เดี๋ยวสิให้มันทั่วนะคะ 10 สอบพอดีเลยค่ะพี่น้อง ไปใส่เด้อ ไปใส่ปุ๋ยเด้อ ผู้ใดพร้อมป๋อมเนี่ย ไปใส่ปุ๋ย ใส่ลงไป ให้มันทั่วเด้อ บ่ทั่วกะสิน้ำทั่ว เป็นหลายๆ คลิปที่ป๋อมตัดให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่บนคูบ่อน้ำนะคะ ว่าหญ้าป๋อมสิเกิดบ่นะคะ มาเบิ่งผลงานค่ะ แล้วมาเบิ่งผลงานว่ามันงามส่ำใดล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหญ้าเปียนะคะ กับความสูงส่ำนี่ล่ะค่ะ แต่ที่นี่ก็คือให้พี่น้องเฮาให้เบิ่งเลยว่าหญ้าปลูกในที่ดอนนะคะ ที่สูงๆ แบบนี้ก็ติดดีคือกันล่ะ